แต๊กไปไหนมา เมื่อเช้าไม่เห็นแต๊กเลย พี่บุ้งกี๋ ตั้งตั้ง
ตีได้ไหม
ตีได้ไหม
ลองหน่อย
ดูดูดู เขาจะอ้อน ตีได้ไหม
ตีนะ มีเพื่อน
โอ้ย
ตี
ไม่ร้องล่ะ
ยัง ตีนะ ตีนะ ตีนะ
ตีได้ไหม ตาแต๊ะ แต๊ก ไม่เห็นเลยเมื่อเช้าอ่ะ ไม่เห็นอยู่ตัวเดียวไปไหนมา แต๊ก ดู ดูจะเล่นใบไม้ เอ้า ไปไปออกไปนอกบ้านกัน เปิดประตู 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 ว้าย ว้าย เด็กๆ เปิดประตู เปิดประตู <laughs> ไปเร็ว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  เอาทุกคน ทุกคน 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 ไป แม่จะไปทำงานแล้ว แม่จะไปทำงานแล้ว กินข้าวอิ่มกันหมดแล้ว วันนี้กินข้าวแต่เช้า ไปเล่น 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 อะไรพี่บุ้งกี๋ อย่าดื้อนะ แล้วรีบกลับมานะ รีบกลับมานะ เดี๋ยวพ่อปิดประตูหนีนะ เตะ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  เตะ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  เข้าไปเล่นในป่าเนี่ย เนี่ย เข้าไปเล่นในป่าเนี่ย ไม่เป็นเหรอ ฮะ เอา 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 โอ้ย วันนี้ทำไมดีจังเลย เออ เล่นในป่านี่แหละลูก วันหลังก็เข้าป่านี้ ใช่ไหมตังตัง ไม่ต้องมาดม พี่บูจี ปอฉี่ละ ตองก็ฉี่ละ โอ้ย แดดเร็วจังเลยอะ แต่ว่าก็มีลม พอได้มีลม ไปก่อนนะ ไปทำงานก่อนนะลูก พี่บุ้งกี๋ไปส่งแม่เหรอ เฮ้ย พี่บุ้งกี๋ไปส่งแม่เหรอ อ้าว ไม่ไปแล้วมั้ง ไปไหม เฮ้ย อ้าว ไปทางนู้นแล้วเหรอ บ๊ายบาย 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 บุ้งกี๋แม่ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นซื้อกับข้าวมาฝาก จุ๊บ